ท่านประเมินเรื่องของความสามัคคีปรองดองคนในชาติอย่างไรบ้างครับอันนี้ก็เป็นแนวทางพระราชดำริเหมือนกันรู้รักสามัคคี
ผมก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับเพราะผมก็มั่นใจว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ ก็คงอยากจะเห็นบ้านเมืองสงบ
ครับ
นะครับแล้วก็อยากจะเห็น ที่พระองค์ท่านรับสั่งว่าบ้านเมืองเป็นปกติสุข
ครับ
นะครับแต่ว่าทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ผมเข้าใจดีนะครับว่าประชาชนมีจำนวนมากหลากหลายมีความเห็นที่แตกต่างกันได้นะครับแต่ว่าถ้าทุกคน ใช้สิทธิของตัวเองอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมนะครับบ้านเมืองก็เป็นปกติสุขได้ครับ
ครับ สุดท้ายนี้ท่านมีอะไรที่จะฝากกับประชาชนในเนื่องในวันสำคัญโอกาสสำคัญนี้ครับท่าน
ผมคิดว่าในช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมามีการสำรวจนะครับ ว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยมีความสุขมากน้อยแค่ไหนซึ่งเป็นการสำรวจที่เขาทำเป็นประจำ
ครับ
ก็จะเห็นว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่พี่น้องประชาชนคนไทยมีความสุขเพราะมีโอกาสที่จะได้ถวายความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้คิดถึงสถาบันหลักของชาตินะครับที่ เป็น ที่พึ่งเป็นหลัก นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวหลอมรวมจิตใจของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ที่เป็นช่วงเวลาที่เป็นความสุขของพี่น้องประชาชนเนี่ยผมก็อยากจะให้เป็นพลังสำหรับพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับทั้งในการดำเนินชีวิตทั้งในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ต้องมาช่วยกันนะครับ
ครับ
ทำอย่างไรที่จะให้บรรยากาศความรู้สึกความสุขแบบนี้เนี่ย มีไม่ใช่เฉพาะช่วงต้นเดือนธันวาคมนะครับมีตลอดไปแล้วก็ถวายให้พระองค์ท่านด้วยครับ
ครับก็สืบเนื่องจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงเรื่องของโครงการนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราก็มีวิดีทัศน์ของไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งร่วมกันทั้งหมด76จังหวัดยาวประมาณ10นาทีให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับและหลังจากนั้นก็กลับมาพบกับท่านนายกในช่วงของการสนทนาเดี่ยวนะครับในช่วงสุดท้ายของรายการในช่วงนี้ผมในฐานะของพิธีกรก็หมดหน้าที่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณท่านนายกมากครับขอบคุณมากครับและขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวสักครู่กลับมาพบกับท่านนายกรัฐมนตรีครับ
โลกนี้มีมาก่อนผู้คน แต่โลกจะทนอยู่ได้นานสักเท่าใด
ถ้าเงินหมื่นแสนล้านถูกพลานไป
จะสร้างอาวุธมายัดใส่มือคน ควันนี้มีมาก่อนเราเกิด
คือสิ่งประเสริฐที่มีบ้านเป็นของตน
จะแยกไปทำไมไร้เหตุผล
พี่น้องประชาชนจะอยู่อย่างไร
แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องพ้องไทย
ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใคร ควานเอ่ยควานไทยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว
เป็นหนึ่งเดียว
ฟ้านี้มีโอกาสเป็นหนึ่ง
เมื่อคนคำนึงถึงการเสียสละ
เราบรรพชนพลีชีพแลกมา
ต้องเสียน้ำตาเลือดเนื้อไปเท่าใด
แผ่นดินยามมีคนคอยอยู่แย่
ระสำย่ำแย่บ้านเมืองลุกเป็นไฟ
ถึงเวลาต้องรวมแรงร่วมใจ
ห่วงแผ่นดินไทยด้วยหัวใจยุติธรรม
แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องพ้องไทย
ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใคร ควานเอ่ยควานไทยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว
เป็นหนึ่งเดียว ควานที่ไม่มีดามนำไปใช้ย่อมไร้พลัง
คนไทยไม่เคยแม้ค่า
ไทยแขกจีนฝรั่งที่เกิดยังเมืองไทย
ใต้ร่มบรมโพธิสมภารพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทยมาสร้างฝันวันใหม่ให้ควานไทยใจหนึ่งเดียว ให้ควานไทยใจหนึ่งเดียว โอ ปากใต้รู้มอกปีตอสุนากุนุงลาโอสุมาตอบิกานอทะเลลารุมอกปีตอโดดานอทะเลลารุมอกปีตอ แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องพ้องไทย ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใคร ขวานเอ่ยขวานไทยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว
ขวานที่ไม่มีด้ามนำไปใช้ย่อมไร้พลัง
คนไทยไม่เคยแบ่งข้าง
ไทยแขกจีนฝรั่งที่เกิดยังเมืองไทย ใต้ร่มบรมโพธิสมภารพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย
ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทย
มาสร้างฝันวันใหม่ให้ควานไทยใจหนึ่งเดียว
ความไทยใจหนึ่งเดียว
ควานนี้มีมาก่อนเราเกิด
คือสิ่งประเสริฐที่มีบ้านเป็นของตน
ที่แยกไปทำไมไร้เหตุผล เราล้วนเป็นคนเป็นประชาชนไทย แผ่นดินยามมีคนคอยยุแย่
ระสำยำแย่บ้านเมืองลุกเป็นไฟ
ถึงเวลาต้องร่วมแห่งร่วมใจ
ช่วยตักน้ำมาดับไฟด้วยหัวใจสามัคคี
แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องพ้องไทย ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใคร ขวานเอ่ยขวานไทยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว ขวานที่ไม่มีรากนำไปใช้ย่อมไร้พลัง คนไทยไม่เคยแบ่งภาคไทยแค่จีนฝรั่งที่เกิดยังเมืองไทย ใต้ร่มบรมโพธิสมภารพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทยมาสร้างฝันวันใหม่ให้ความไทยใจหนึ่งเดียว ความที่ไม่มีรากนำไปใช้ย่อมไร้พลัง คนไทย ไม่เคยแบ่งข้างไทยแค่จีนฝรั่งที่เกิดยังเมืองไทย ใต้ร่มบรมโพธิสมภารพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทยมาสร้างฝันวันใหม่ให้ความไทยใจหนึ่งเดียว ให้ความไทยใจหนึ่งเดียว ให้ความไทยใจหนึ่งเดียว ควานนี้มีมาก่อนเราเกิดคือสิ่งประเสริฐที่มีบ้านเป็นของตน จะแยกไปทำไมไร้เหตุผล เราล้วนเป็นคนเป็นประชาชนไทย แผ่นดินยามมีคนคอยยุแย่ระสำย่ำแย่บ้านเมืองลุกเป็นไฟ ถึงเวลาต้องรวมแรงรวมใจตักน้ำไปดับไฟด้วยหัวใจสามัคคี แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องพ้องไทย ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใครควานเอ่ยควานไทยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว ควานที่ไม่มีดำนำไปใช้ย่อมไร้พลัง คนไทย ไม่เคยแบ่งข้างไทยแค่จีนฝรั่งที่